วันนี้ลินมานำ present บ้านนะคะทำให้เกิด ข้อที่อยากจะแบ่งปันให้กับลูกเพจทุกๆท่านได้ทราบก็คือว่าหลักการในการเลือกทาวน์โฮมหรือบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะใช้ได้ทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ เรื่องของทำเลเนี่ยลินว่าทุกคนมีทำเลที่ต้องการอยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะเลือกทำเลไหน ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของบ้านอยู่ในโครงการหรือนอกโครงการ ข้อดีของบ้านก็คือว่าถ้าอยู่ในโครงการเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของการจัดตั้งนิติบุคคลที่ ทำให้การจัดระเบียบในบ้านเนี่ยค่อนข้างดี อันที่3นะคะเป็นเรื่องของพอเราเข้ามาอย่างกรณีที่เราเลือกเป็นทาวน์โฮมก็ตามเนี่ยเรื่องของการจอดรถในตัวบ้านเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าบ้านเดี่ยวอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่อยากจะฝากไว้เวลาคุณจะเลือกทาวน์โฮมหนึ่งหลังเนี่ยคุณดูค่ะว่าถนน main ของโครงการนั้นกว้างไหมกรณีที่เรามีแขกมาเยี่ยมเยียนที่บ้านเนี่ยโอเคจอดรถหน้าบ้านนะชนกันบ้างไหมนะคะแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมค่ะว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นยังไงบ้างนะคะจอดรถกันเป็นยังไงนะคะต้นไม้เกะกะไหมอะไรเงี้ยนะคะ ประการที่ต่อมาก็คือจะเรื่องของสภาพตัวบ้าน ว่าดูแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเยอะไหมถ้าคุณได้บ้านที่แบบว่าสภาพการปรับปรุงน้อยได้บ้านที่ประเภทว่าใหม่เก่าเก็บประมาณนี้คุณก็สามารถ save ได้เพียงแต่คุณอาจจะมาปรับเรื่องของสีเรื่องของการต่อเติมในส่วนที่คุณต้องการมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะก็เลือกดูสภาพบ้านแล้วก็อีกอันก็คือเลือกดู Facility ที่อยู่ในหมู่บ้านโครงการนั้นๆมีให้ว่า มี Facility อะไรตอบโจทย์เราบ้างไหมนะคะแล้วก็เรื่องของการเดินทางค่ะว่าถ้าสมมุติกรณีที่เราไม่ได้ใช้รถเนี่ยการเดินทางสะดวกสบายไหมอยู่ไกลจากถนนใหญ่ขนาดไหนหน้าปากซอยสามารถเรียกวินมอเตอร์ไซค์ได้ง่ายไหมเกิดว่ามีลูกหลานแล้ว ก็ต้องเดินทางเนี่ยมันเปลี่ยวไหมแล้วก็แหล่งเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหมอยู่ใกล้สถานศึกษาขนาดไหนนะคะก็เป็นทริปเล็กๆน้อยๆที่ลินจะฝากไว้ให้สำหรับวันนี้ค่ะ